แมกนีเซียมสำคัญกับร่างกายเราอย่างไรนะ แร่ธาตุหรือวิตามินเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเรา เวลาเราทานเข้าไปเป็นเพราะว่าเราขาดเนาะ ทุกเซลล์ของเราเนี่ยต้องการแมกนีเซียมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกระดูกค่ะ แต่บางครั้งนะคะ หรือว่าบางส่วนเนี่ยจะอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็เลือดนะคะ แมกนีเซียมค่ะทำหน้าที่เป็นเอนไซม์เร่งปฏิกิริยาในร่างกายนะ เปลี่ยนแปลงอาหารให้เป็นพลังงานนั่นเองนะคะ อย่างที่สองค่ะ แมกนีเซียมนะคะ ช่วยในเรื่องของการสร้างโปรตีนนะคะ เพราะว่าเขาเร่งให้เป็นโปรตีนอะมิโนค่ะ อย่างที่สามค่ะพออยู่ในเซลล์ปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยซ่อมแซมแล้วก็สร้างนะคะ ทั้ง ดี เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ ด้วยนะคะ และอย่างที่สี่ค่ะ เขาช่วยนะคะในเรื่องของการควบคุมความเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เอาจริงก็คือช่วยควบคุมการหดแล้วก็การคลายของกล้ามเนื้อ อย่างที่ห้าค่ะ แมกนีเซียมเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทค่ะ นั่นหมายความว่าบางทีเนี่ยคนบอกว่าเวลาทานแคลเซียมร่วมกับแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการนอนนั่นเองค่ะ